สวัสดีครับ คุณผู้ชมช่องเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับแจ๊บแจ๊บอีกแล้วนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาชมรถคันด้านหลังของเรานะครับ นั่นก็คือ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนอ่าต้องบอกกันว่ารถคันนี้เป็นรถแจ๊บเองไม่ใช่ เป็นรถลูกค้าแจ๊บนะครับท่านได้ซื้อรถ <laughs> นะครับผม เป็น Toyota Yaris สีแดง เราจะพามาชมด้านในกันว่าเป็นอย่างไร พร้อมกับรายละเอียดโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับ พร้อมแล้วชมกันเลย เปิดมาแล้วครับสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่น Sport นะครับ คันนี้เป็นสีแดงอ่าจะสังเกตเห็นไฟตัดหมอกข้างล่าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นรุ่น Sport คือรุ่นรองท็อปนะครับ แต่ลูกค้าติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นปี Model Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับผมอ่าจุดที่ปรับเปลี่ยนก็คือโลโก้ Toyota จะเป็นสีดำนะครับ พร้อมแถบโครเมียมนะครับข้างหน้าเนาะอ่าถัดมารุ่นรองท็อปก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector Reflector นะครับ ให้แสงสว่างสีขาวพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมอ่าไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้เนาะพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี นะครับ ถัดลงมาด้านล่างรุ่นสปอร์ตจะยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าแจ๊บต้องการนะครับ แจ๊บก็เลยจัดไปให้นะครับสำหรับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ของ Toyota นะครับผมอ่านี่นะครับเป็นรายละเอียดของรุ่นสปอร์ตเนาะถัดมาครับสำหรับล้อเราจะได้เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมกับยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า R เอ้ยทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นแม็กปัดเงา ลายตัวท็อปและรองท็อปจะได้แม็กแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่าสวยจริงๆรถสีแดง ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนจริงๆนะครับสำหรับครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นรองท็อปนะอ่าและที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบนี้นะครับอ่านี่เลยนี่เลย เดี๋ยวให้ชมตัวรถรอบๆก่อนนะครับ รถคันนี้พร้อมส่งมอบวันนี้เลยนะครับ ลูกค้ากำลังจะเข้ามาตอนนี้เลยนะครับผมอ่าคันนี้จะแถมอะไรไปบ้างก็จะมีคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมนะครับผมเป็นของ Toyota Yaris เนาะเป็นคิ้วกันศาสตร์แล้วก็ครอบมือเปิดประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมเนาะจัดให้ลูกค้าไปเลย รถคันนี้จะได้สเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เป็นสเกิร์ตด้านข้างสีดำเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกัน คันนี้ขอไปแบบจวดจ้าดนิดนึงครับเพราะลูกค้าแจ๊บกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับไฟท้ายเราจะได้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เนาะเป็นเส้น แอล อี ดี ส่วนไฟเลี้ยวและไฟถอยจะเป็นแบบหลอดไส้นะครับอ่า ตัวสปอร์ตของเรา และรุ่นสปอร์ตก็จะได้สเกิร์ตหลังติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ สวยๆ งามๆแบบนี้ รถสีแดงมันช่างสวยเหลือเกิน นะครับ เป็นแบบท้ายตัดนะครับแฮชแบ็กเนาะ ห้าประตู Yaris อ่ามีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่สามที่บริเวณไอ้สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังติดตั้งมาจากโรงงาน รุ่นสปอร์ตจะเป็นเสาอากาศแบบหนวดกุ้งนะครับผม รุ่นท็อปจะได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม คันนี้อนาคตลูกค้าแจ๊บจะเอาไป wrap ดำหลังคาให้เป็นเหมือนรุ่นท็อป แล้วก็ติดครีบฉลามสีดำนะครับผม อ่า นี่นะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือแจ๊บจัดครอบโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันครับ ต่อไปเรามาชมภายในรถกันนะครับ อ่า รุ่นสปอร์ต มาเริ่มต้นกันที่แผงประตูนะครับ แผงประตูคู่หน้าจะได้เป็นหนังนะครับ หุ้มหนังพร้อมเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม และก็ถัดมาตรงนี้เป็นวัสดุสีดำ piano black กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ปรับออโต้ฝั่งคนขับเนาะ ระบบ central lock พร้อม speed auto lock ปุ่มล็อกกระจก พับกระจกมองข้างและปรับกระจกมองข้างนะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบสีเงินแบบนี้สวยๆงามๆอ่าด้านล่างเป็นช่องเก็บเอกสารและลำโพงนะครับ รุ่นสปอร์ตจะได้ลำโพงสี่ตำแหน่งนะครับผม และถัดลงมาด้านล่างอ่า เป็น scuff plate ของ Yaris นะครับ ตัวนี้จะแถมเพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะกันรอยเวลาลูกค้าขึ้นลง เบาะเบาะนะครับ เบาะของตัว Yaris Sport นะครับย้ำว่าเป็น Yaris Sport จะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังล้วนนะครับผมอ่าแล้วก็เบาะนั่งคนขับสามารถปรับระดับได้หกทิศทาง ปรับเอนปรับระดับสูงต่ำและปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนาะนี่แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ รถคันนี้นะครับได้แอร์แบ็กเจ็ดใบเลยนะครับ ความปลอดภัยเรามาเต็มนะครับถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะครับผมอ่า ถัดขึ้นมาด้านบนคืออะไรบ้างนะครับ นี่ไงครับ คิ้วตกแต่งสีอ่าจำชื่อสีไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นรุ่นสปอร์ตที่จะได้นะครับผมกุญแจเป็นแบบกุญแจเสียบนะครับผมเป็นมือบิดเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมอ่าและถัดมาตรงนี้เป็นนี่ ตำแหน่งไฟตัดหมอกที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นของแท้ Toyota นะครับ แล้วก็ระบบ วี เอส ซี off อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Auto Start Stop อ่า แล้วก็มีเก๊ะเก็บของข้างล่าง แล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ถัดลงมาฝั่งนี้จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับอ่าแอร์แบ็กลูกที่เจ็ดอยู่ตรงนี้แอร์แบ็กของเขาฝั่งคนขับเนาะเดี๋ยวต่อไปเราขึ้นรถกัน เดี๋ยวขอหยิบกุญแจสักครู่หนึ่ง กุญแจจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทของ Toyota นะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถ รีบรีวิวก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา <laughs> เป็นการตรวจสอบรถไปในตัวด้วยนะครับ อ่าเราขออนุญาตบิดสตาร์อ่าบิดกุญแจโชว์นะครับผมนี่ หน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับ สีฟ้าสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมอ่าถัดลงมาเดี๋ยวขอปิดกุญแจก่อนอึ๊บ อึ๊บอ่ะถัดลงมานะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุมระบบเครื่องเสียง เปลี่ยนโหมดวิทยุ ฝั่งขวาหัวโอ้ยขวาวสัน <laughs> ตกล่าวฝั่งขวานะครับ เป็นควบคุมโทรศัพท์นะครับ พร้อมแอร์แบ็กตรงนี้พวงมาลัยตกแต่งด้วยสีเงินนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังแล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับผมอ่าปรับระดับได้เนาะโอเค ส่วนฝั่งทางซ้ายการควบคุมฝั่งซ้ายจะเป็นการควบคุมระบบปัดน้ำฝน สามารถปรับหน่วงเวลาได้ตรงนี้ แล้วก็มีระบบใบปัดหลังอยู่ตรงนี้นะครับ และฝั่งด้านขวาก็จะเป็นการควบคุมระบบไฟก็จะมีตำแหน่งออโต้นะครับ เพราะรถคันนี้เปิดไฟหน้าแบบออโต้ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบิดอีกทีนึง อาจจะไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ รอลูกค้ามาใกล้จะมาแล้วแหละครับ อ่ะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง รองรับ ยู เอส บี Bluetooth นะครับผม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับอ่าเป็นวิทยุพร้อมกล้องมองหลัง เดี๋ยวเข้าเข้ากล้องมองหลังให้ลูกค้าดูเลยดีกว่าปึ๊บ อ่านี่ครับกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะนะครับอ่าถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องแอร์สองช่องเนาะและระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยว กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสต้องขอโทษขออภัยอ่าโอเค เป็นระบบออโต้นะครับ เป็นแอร์ออโต้เนาะอ่าถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องวาง แก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับผมอ่า และนี่ขอบตกแต่งสีเงินเนาะมีในรุ่นสปอร์ตนะอ่าแล้วก็ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ ซี วี ที เนาะครับผมอ่าเป็นเกียร์ ซี วี ที สามารถจอดแปะได้ ถัดลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นเบรกมือแบบธรรมดา เบรกมือแบบธรรมดาพร้อมช่องชาร์จไฟ ตรงนี้นะครับ ช่อง power outlet แล้วก็มีพนักวางแขนตรงนี้นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นเก๊ะเก็บของเนาะอ่า เดี๋ยวชะแวบขึ้นไปอีกนิดนึงนี่ครับเบาะหนัง สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะมี เก๊ะเก็บของนะครับ เก๊ะเก็บของอยู่ตรงนี้อ่าเปิดแบบหน่วงด้วยนะครับ สบายใจนะครับผมถัดขึ้นไปด้านบนอ่าด้านบนก็คือ กระจกมองหลังแบบปรับตัดแสงสะท้อนได้นะครับ ปรับตัดแสงสะท้อนตรงนี้ และก็เห็นแวบๆนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้าหลังแจ๊บจัดให้ลูกค้านะครับ แถมไปเลยนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้าหลังอ่าของ Toyota เนาะแล้วก็ด้านบนก็จะมี อ่า ไอกระจกแต่งหน้า <laughs> บอกอะไรไงกระจกแต่งหน้านะครับ ผมมีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ บนสุดก็จะมีไฟอ่านแผนที่สองตำแหน่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมท้ายรถกันครับ ต่อไปเรามาชมห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับอ่าแผงประตูก็จะเป็นเหมือนกับด้านหน้านะครับ วัสดุอ่าเป็น piano black เช่นเดียวกันพร้อมลำโพงคู่หลังแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำนะครับ มือเปิดเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน เดินด้ายตะเข็บสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยครับผมอ่าเข็มขัดนิรภัยด้านหลังจะเป็นแบบสามจุดทั้งสามตำแหน่งนะครับอ่าตำแหน่งที่ห้าก็จะห้อยอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ดึงมาคล้องนะครับผมแล้วก็ อ่าเราแพลนไปตรงนี้ ด้านบนก็จะมีอ่า ไฟในเก๋งนะครับ ไฟในเก๋งตรงนี้นะครับผม แล้วก็อ่ะเห็นแวบๆถัดไปเมื่อกี้ลืม present อีกแล้ว เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าเป็นสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ พร้อมระบบดึงกลับอัตโนมัติเมื่อเกิดการชนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นของแถมลูกค้าครับผมเป็นยางรองพื้นยาริสนะครับ แบบนี้แล้วก็มีผ้าคลุมรถยาริสนะครับผมอ่าคันนี้คือพร้อมส่งมอบเลยจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายรถกันอีกทีนึงนะครับผมอ่า ประตูท้ายของเราสามารถเปิดได้ด้วย เป็นปุ่มไฟฟ้าตรงนี้นะครับผมกดปุ๊บมันก็จะปลดล็อกเปิดได้เลยนะครับอ่าพร้อมกับ แผงบังตานะครับ แผงบังตาไม่ให้ไม่ให้คนใน มองของเรานะครับผมแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็น ถาดใส่ของท้ายรถนะครับ ที่แถมให้นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับผมชะแวบชะแวบอ่าตรงนี้เดี๋ยวเมื่อกี้แจ๊บลืมพับเบาะให้ลูกค้าดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึง นะครับเบาะหลังในรุ่นสปอร์ตสามารถแยกพับได้แยกพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ นะครับอ่าสวิตช์พับจะอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยสามารถกดตรงนี้นะครับผมอ่ะเห็นไหมเอ่ยอ่ากดตรงนี้นะครับผมปึ๊บอืมเดี๋ยวมือเดียว อ้าวติดมืออ้าว อ่าโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อึ๊บ อ่ามือเดียวไม่ถนัดแฮะ อ่านี่ครับผมพับได้แล้วนะครับอ่ะมีมือเดียวต้อง ทุลักทุเลนิดนึงนะครับผมสามารถแยกพับได้นะครับอันนี้ติดเบาะหน้านิดนึงนะครับพับลงได้สุดเลยนะอ่านี่ไง นี่นะครับสามารถแยกพับได้แบบหกสิบต่อสี่สิบครับฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปหน้ารถกันดีกว่านะครับ ครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการพาชม Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับอ่าสำหรับรายละเอียดโปรโมชั่นตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดนะครับอย่างคันนี้เป็นเคสลูกค้าแจ๊บเองราคารถ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับราคารถเดิมๆ หกแสนเก้าพัน บาทลูกค้าแจ๊บเคสนี้นะครับเป็นดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวดนะครับ ค่าผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับและใช้เงินรับรถที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับผมภายใต้เงื่อนไขพิเศษนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรลูกค้าสนใจตรงไหนสามารถแอดไลน์กิ้งกังหาแจ๊บได้เลยนะครับเพื่อให้แจ๊บคำนวณโปรโมชั่นจะได้เสนอโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นนะครับนั่นก็คือ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สอง สาม แปด สาม สาม หก สาม สองนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและแอดไลน์ได้นะครับเบอร์นี้พิมพ์เข้าไปเลยในไลน์นะครับศูนย์ หก สอง สาม แปด สาม สาม หก สาม สองนะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องทางการติดต่อกับเอ้ยไม่ใช่ช่องทางการติดตามแจ๊บนะครับทางช่อง YouTube เซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แจ๊บด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเพจเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นนะครับผมทาง Facebook อ่านะครับผมสำหรับวันนี้แจ๊บต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเพื่อไปเช็ดรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับณโชว์รูมโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่แห่งนี้สวัสดีครับ